ดเฮ็ดก็ได
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องเจสีลีโ
้ คันเราได้แล้วเราเอามาขายให้เนาะ
เออเราจะเสียมาขายให้เฮาอยู่
อวันนี้ ป๊าดคุณเฮ็ด
อันนี้เก้าบาท
จ้า
อันนี้ซื้อเก้าบาทพี่น้อง
เบิ่งได้พี่น้อง
อันนั้นซื้อได้ในถุงน่ะ ส่วนอันนี้หาเอง
พอใหญ่หมอลำเอามาขายให้เก้าบาท
อันนี้ อัน อันนี้ อันนี้เศร้าบาทก็พอซื้อเด้
เออ
อเบิ่งเฮ้ยเศร้าบาทนะ
เบิ่งเบิ่ง พ่อใหญ่หมอลำมาขายให้ซาว
งามได้เฮ้ย
โอ้เห็ดงาม
บาท
งามบอก
ของเฮาเออมันคือดอกใหญ่แท้บ่
อุ้ยเธอบอกกับซื้ออยากไปเบิ่งเด้
บอก สี่
โอ้ยกินข้าวจังไป
บอกสี่
ไปไม่เจ้าขี่รถเรา
อืม
อ่ะ ขี่รถเรา
นี่
ไปพี่น้องมาขูดเฮ็ดนำกัน
นี่โอ้มาเบิ่งนี่นะของเรานี่มีแต่ดอกงามๆ
ใช่ ปลาของเราสมาดอกใหญ่แต่เฮ้ยเฮ็ดปวกใหญ่ได้อของเรานี่
อือ เอาไม่ใส่
เอ
มันก็เฮ็ดอันนี้แหละแต่
เลย
เราว่าเอาได้นี่เราว่าเราสิ
ว่ามัน มันสิเป็นดอกน้อยดอกใหญ่
เห็นบ่เราสิเอาถุงไปนั่นเราขอถุงคืนนั่น
ผัดห้าวผัดก่ายเฮ็ดเนาะย่างไปมื้อเช้านี่กะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม เอ๊ะตุยกระตุยมาแล้ว
เห็ดปวก ลืมเอากุญแจเฮินเฮ้อ
ปีน้อย
นั่นดิ
อีน้อยเฮ็ดปวกนะออกสนั้นบันไฟอยู่หาหน่อไม้สิแกงใส่เฮ็ดปวกนี่นะสิแกงหน่อไม้ใส่เฮ็ดปวกกูดังไฟกับบ่ติด
ว้าย
พ่อใหญ่ร้องเพลงนะมาขายให้ชาวบ้าน
ยังไงลองเพลงมาขายให้
แม่เซียวขึ้นมาแต่ดำนาแล้ว
มีค่าแรง
นี่อันนี้นะนี่ ในบ้องเห็ดไข่เจ้านี่ เจ้าคือมีเห็น
พี่ไข่แกห่อนี่
จ้า
เออ อีแรกปีกายดีอีแค่เอาได้เต็มคู่มูเดียวนะ
โอ้
อันนี้ครับหลังงู
อืม
ว้าวคลิปอันสิลงในคลิปอันตอนเช้าถ่ายไว้ซีเด้อ
ขูดเห็ดก่อน มาเดินมาขูดเห็ดงามอันนี้ก็สิ
จะคิดเก็บเห็ดบ่แมนบอก
คลิปเป็นขนาดโหลด
ใส่บ่
เบิ้งขูดเบิ้งตัวนี้ก่อนขูดตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเข้าขูดตรงนั้น
ตัวงามนี่
คันนั้น
เจ๊
เสียวมา
ตัวใด
ตูนไม่
หนึ่ง
บ่ลายเฮาก็จังใส่
เก็บเอาเฮ
ตัวงามเสียวมาหนึ่งตัวงาม
เฮาสิแกงใส่หน่อไม้ได้อพี่น้องเอ้ยดังไฟก็บ่ติด
อืมขอบ่แล้ว
เออนี่ราคาสิแกะ
เอาเก็บมือเช้านี่ก็ยังงามอยู่
ยังบ่
หอมหอมเนาะ
กับมันจุ่มน้อยจุ่มใหญ่เด้อเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
อืมซ้อนดิ
จักเราเอานะใช้นี่เนาะบ่ได้นำพ่อใหญ่อันนี้ไป
หักเฮ็ดบ่ได้คือกันนะอันนี้
เราผัดแล่นเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
อันนี้จุ่มขาวอันนี้จุ่มแดงอันจุ่มดำมันนี่กัน
อ เฮ้ยมันคืออันไหนแท้
ฮะ
มันอีหยัง
แล้วก็บ่บอกเฮ้ยเอานี่ใกล้ๆเฮาว่า
มัน มัน
โอ้ยสิได้ไปเฮ้ยแล้วแถวหัวหัวโซนกับสวนแล้ว
แสงมันอันนั้นโพด
เออ
แถวหัวคันคู่บันเทอนี่นี่แหล้วบ่แล้วฮะ
แต่ว่าเองเข้าไปเบิ่งเลยมันแพมเพิร์สลายเลยเองบ่หาแน่นี่นะ
อันนี้เดี๋ยวแถวหัวคันคู่เธอนี่แหละ
นั่นแหละเราจึงเอามาขายให้เจ้าหน่ะเอื้อย
แอ๊ะตาห่าบ่คันคันเข้า
ซ้อนดิ มันจะดอกใหญ่ๆ
มื้อเช้าน่ะมันต้องเห็น เพราะว่าเฮาเข้าไปแล้ว
หอมเด้
อืม
มันบ่มีหม่องเฮาเก็บนะมองอันเลยอัน
เฮ็ดหาดกะใส่เลย
อัน กระดูกสังกะสีนั่นเองน่ะเบิ่งลวดๆเฮ้ยเองบ่ได้เบิ่งเจ้ามันเฮาก็แตกบ่จัก
เอาเอาใช้นี่บ่ได้บ่
ฮะ
แถวข้างบ้านสังกะสีนะ
โอ้ยจะแม่นดอกน้อยโพด
อันมองอันกระดูกเด้
เลาะบ่คักคุณเลาะ
น้อย
จับ
บ่คัก
แฮงเลย
ดอกได้กระดม
มองเฮาเก็บตาหนึ่งปีไก่เด้
ไปโลดคลิปอันนี้ก็ดี
โหลดอยู่นี่เสร็จแล้วนี่
ช่วงนี้ก็
ดำนา
เห็ดเข้าสิงอีกแล้วเห็ดปวกนี่
ดำนาแล้วก็เห็ดปวกเข้าสิงอีกแล้ว
เห็ดปวกเข้าสิงอีกแล้ว
ส้มตุ้ยๆว่าไม่ต้องไปไกลหาอยู่แถวนี้ละเห็ดนะ
แต่ว่าแต่ว่านางซีกลิโอบ่ได้พ่อค่ะมีแต่เบาเอื้อเบาน้ำพ่อ
พอสองหมู่จ้าคอยมือนี้นะ
มื้อนี้เพิ่นมานมื้อนี้เพิ่นได้สองหมู่เห็ดปวก
ยอมเด้อหาเห็ดปวกคันบ่รู้จักหม่องมันออกแล้วคันสิไปหาน่ะ
โอ้นี่ก็ไปรอดเลย
คันหาเห็ดละโงกเห็ดรวมไปแล้วนี่นะเออพอรุ่นอยู่
ถ้าบ่แม่น ถ้าบ่แม่นแม่เสี่ยวนี่บ่ได้กิน
อืม คันตุยๆในกอไผ่เจ้านะยังบ่ได้เบิ่งอยู่นะ
เฮ้ย ในกอไผ่อันเฮือนหลังเดียวนะในป่านะบ่ทันได้เบิ่งได
เออท่านเลยไปฮอดบ่
จุค่อยไปแล้วแต่หมอเพิ่นว่าโอนบ่ออกบ่เพิ่นว่า
ไปฮอดหักไป ชุบเพิ่นเก็บในหม่องอันเฮ็ดเก็บเห็ดเพิ่งนั่นหักวะ
อืม
เฮ็ดเพิ่งเงินได้ค่ะทางหัวก็ได้
เออ
เออ
อืมแต่นี่แหละเฮ็ดอะไรเนาะ
จะได้หมู่นี่อันใด
อืมหมู่นั่นแหละแต่ตัวนี้มันเงาอันนี้แหละ
ส่วนดอกน้อยๆนี่เอาได้หม้องเห็ดไข่นี่ได้แม่เสี่ยว
อีกการนี้คัดเอามันบ่ได้น้อยแบบนี้มันเต็มหมดคู่คู่เดียวนะ
เออ
มันยังบ่เอาเบิดมันยังไปจูมยังผลอยู่
ได้หม้องเห็ดไข่อันใด
เออ
มันกำลังผลหักตัวหนาวกับหนาว
เครื่องละเก็บใส่คู่แล้วมันบ่อยากออก
เออแม่
มันออกมันย่อมมันเยี่ยมมันออกบ่ล่ะ
เขาบ่
กับพกเสื้อเนาะ
เขาบ่ให้เก็บใส่คุเห็ดน่ะ
พกเสื้อกับธงยาง
บ่ให้กองแล้วก็บ่ให้เก็บใส่คุโอ้ยเราสิได้กินจักโมงเด้บัดนี้
อืม หิวแล้วบ่
นี่เหรอ
เด้น่ะชมซีนเจ้านี่เด้
เฮาแห้งบ่ เฮาแห้งบ่ได้ถือฮอดเขามื้อนี้นะ
อืมถือข้าวมาแล้วของบ่ได้กินข้าวเช้าถือข้าวซื้อมากิน
ถือน้อยหนึ่งอยู่เขานั่น
ดีเข้าเก็บกองสองกองขึ้นมาเลย
โอ้ยโอ้เจ้าเก็บมาหลายโพดหน่อไม้นี่ก็ได้
แหน่
โอ้ยพอดีเลย เพิ่นเมยแล้ว
แย
เมื่อย่แก่เลยเด้
มาเว้าเด้อบัดกินนั่น
บ่ได้กินหลายนะ
ตะกี้ว่าเทียน
จะแม่นสิหวานจ่วยๆๆๆๆแกงใส่
มันเหี่ยวที่เป็นใบเมื่อไรตะกี้ว่าสิหักใส่ทุ่งมาอยู่แล้วมันเมื่อยขึ้นมาแล้วค่ะ
เห็ดปวก
ต้องเอามาเอามาล้ามากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
สรุปแม่เสี่ยวอำมาลาสิมาบ่ใช้โทรศัพท์มา
จ้าคำบ่ตอบอยู่
สิเอาสิถ่ายเห็ดถามเรา
โอ้ยทางบ้านเราก็ออกแล้วบ้านนี้นะทางบ้านเรานะ
เนาะ ข่อยอยากเปิดเปิดนั่นแหละแล้วมันฮ้อนแล้วมันคือสั่นบับบับบับอยู่
ส่วนแม่เสี่ยวมาลาข้อยมากินก่อน
บ่พูดนั้นดำหน้านะบักชีกับชีมาจากในลายให้นั้น
อืม
เออ
เขาให้สีมาบ่
อืม
เราบ่ได้ขึ้นมาพี่บ่ซะ
ฮะ
เขาบ่ได้ขึ้นมาพี่บ่
แล้วยังจักให้บัดนี้เฮ้ย
ดับคุ้มตะกร้าแล้วแต่ลุมขึ้นมานั้น
เออ
มึงเลือกแต่ตะกร้ากับถ้าสร้างออกต้องให้แล้ว
เออ
กับให้ใหญ่
เออ
มืดก็แล้วตัว
จังว่าพังเบิงมือคำเขาสิดับจังให้แล้ว
อ๋อมื้อแลงก็ดำ
ดำนาแรง
เออ
เพิ่นได้กล้าดิ
ก็สิแล้วแล้วขนาดนั้นก็สิได้ฮุบเอาคุณหน้าพุ่นนะก็ยังมีน้ำอยู่บ่
น้ำกับมันจะเบิ้ลแล้วเลยสิบกว่าให้นี่เลยปะ
นี่สีดำเนี่ย
ตั้งแต่ที่ดูดเอามัน
อ๋อใครอยู่
แห้งกันยังในห้องเมืองใช่ปะ
มีน้องในเทิงเหรอใครอยู่
บัด บัดเฮ็ดละโงกผัดบ้านเบิดเนาะ
เฮ็ดละโงก
ว่ามื้อวานนี่เจ้าบ่
ห้วย
คือบาน
ได้มื้อมื้อวานเจ้าไปรอไสเจ้าบ่ได้เอ้ยมื้อวานเอ้ยมื้อซืนน่ะว่านาง
บ้านซื่อนี่เขา
ก็นี่
ฮอนเด
ก็รอแต่ในนี้แหละ
หมองเขาขุด
บ้านเบิดแม่เสี่ยวเฮ็ดละโงกนั่น
เออ บานบ่ดีได้มันบาน
คนบ่หูนะบ่
บานพ้นห้ามนี่แห่งแต่ละเปยเนาะ
คนบ่หูว่าเฮ็ดออกแถว
อืม
ว่าลือ
นี้
ลงไปฮอดบัดได้แล้วหาชุบเจ้าบ่ได้เฮ็ดว่าลือของกุญแจให้แต่ชี้มาหรือบ่ได้เลย
แถวแถวใกล้ๆผัดบ่มีได มันออกจากแถวใกล้ๆนะแถวบริเวณเรือนนี่แหละ
อืม
เฮ็ดนั่น
หาเบอร์ก็
โอ้เสียใจ
เสียใจดิ
เสียใจแลกเงินเมื่อวานนี่เด้
มื้อนี้เท่าใดเลขนี่
นั่งเข่าไปเอาในบันทึกนี่ไปได้หาหาอยู่ครับ
อืม
งานไปทอดกันเลย
เจ้าบ่ได้หาติ คือกันกับพัวแหละกระตาไม่กระตามาใส่บอกมาเลยเนาะ
เออพวกเรามาสู้แม่ก็ได้มา
อืม
แม่ใหญ่ผู้
ไปทำไมเป็นอย่างนี้
เพิ่นดีกันกับพัวเพิ่นเพิ่นว่ามาให้แล้วเนาะ
ทูบเอารถบ่เฮ้ยยังไง
เจ้านั่นโทรไปโลด
อัน นาเฮ้ย สากกระเบือบ่เคยทุบบ่
แต่พูดบ่
เบิ่งเขาสิไปหานาย
ผ้าบ่โอ้ยมอย
เอาผ้าบ่ด้วยเอามีด
มีดเพิ่นบ่ได้
มีได้มีดใหญ่นะจะไปเอาให้ มีดตัวใหญ่ๆนะ เพิ่นเอาไปให้กัน
โอ้ย
เท่านี้
มันกรอบแห้งเลย มันกรอบเหลือเกินเนี่ย
บ่เดือนที่แล้ว
ทะแนงหน่อยมันพอดีพี่น้อง ทุบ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 เอาเลย แกงเป็นหน่ออันนี้แน่ๆ
มวยเบิกแต่นะ เดินไปแค่ตายยังบ่ได้ฮอดสามโลอยู่นี่นะ เบิกเป็นเล็กเลย แต่ก็บ่ค่อยตกซี่คันว่า มันบ่ฮอด อีกจ้ะวิ่งไปตกทำเหรียญ ทำดีทำได้
กลางกันเด้อ
ตึกก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตรงนี้นะ
จ้า
ทงถูกออกไปด้านได้สูบน้ำใส่นั่งวะ เพราะว่าดำบ่ทันเนาะ
ตะโกน
คันพ้นบ่มาเติมให้
คันออกไปพ้นมาเออสิได้นะอยู่ดอก
จักว่าเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
จักว่าเราไปเอาหมองหมองเฮาเห็นมันเน่าอ่ะบ่จัก
จักแล้ว
เห็นเน่าอยู่ไส
ดงใหญ่เห็นตะโกน
คอยคอยบอกเจ้าอยู่ด้วยว่าบอกเขาไปเบิ่งบ่เฮ้ย
นะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเขาว่า ข้าแต่เมื่อย เมื่อยพลาด
อืมสุดท้ายที่ดอก
พี่ตุ้ยพาเลาะ
นี่
เนาะมันขั้นแรกนี่ก็เลาะจักหน้อยหนึ่ง
อาน สวัสดีจ้า
อ้าวคือบ่เห็นเฮา บ่เห็นชื่อเฮา
ไปกันยังเว้นคันบรรคำกับฉันเจ้าไปเขาสิลุกลงกายเขาดำ ชี้ว่ามึง ดำหน้าแรงโลดอะไรนี่
สบายดีพี่น้องแกงหน่อไม้แซ
กายยังอยู่เลย
อ้าย่บ่ได้
บๆใส่เห็ดปวก
บ่ได้กินเฮิงเลยนะ
โอ้ยอันฟางมื้ออื่นเอาอยู่
โอ้มันใส่เฮ็ดเหรอเฮ้ย
บ่ใช่
เฮ้ยมียานางครับบ่บัดนี้
มีก็เหี่ยวแล้ว
ก็ใส่ใบบักบวบนะ
ในตู้นะก็มีอยู่หักมันเหี่ยวแล้วคือสิแม่น
ตลาดก็บ่มาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเฮ็ดคือพัดอันนี้ ทุบน้ำซอยน้ำมันใหญ่ ว่าสิทุบผัดคือใหญ่แท้
เมื่อยอยู่เด้อเพิ่น
หืม
เมื่อยได้ตอนนั้นขาเริ่มล้าแล้ว บัดมาพ้อเห็ดปวกเพิ่นว่า
สาว
เซา
หายปัดปิดทิ้ง
บัดนี้ ขึ้นมาฮอดนี่เมื่อยอีกแล้วมันบ่พอเด้
บ่พอยัง
เราจะให้พ่ออยู่ตลอดก็กูก็เมื่อยเอาใจมึงก็ได้สิว่า มึงอยากเมื่อยมึงก็เมื่อยได้สิว่า เมื่อยมึงพ่อเลยได้เนาะ
หิวข้าวแล้วเพิ่นว่า เรียกว่าสิมากินโคน
ล้างเห็ดกันพี่น้อง ล้างเห็ดแล้วก็
แกงใส่หน่อไม้
ทุบหน่อไม้ เราจะแกงใส่หน่อไม้กินแซ่บๆวันนี้
จักสิแซ่บซำใด
อืม
อันนี้นะหอมหอม
หากหิว หิวข้าวแล้วตอนนี้
แม่น หิวข้าวแล้วนี่มันจักโมงจักยามแล้วนี่
เที่ยง
เดี๋ยวไปปั้นก่อนแหละ มาล่ามันคือบ่ตอบรับ
แม่เสี่ยวมาลากับผู้สิมาหรือบ่ยังบ่อ่าน
เออเรามากินแน่
นางเสร็จมาทานอยู่
ส่วนอยู่ อืม เราแชตมาถามอยู่ มื้อแลงเราก็สิผัด เห็ดปวกกินอีกมื้อแลง
แม่น แต่ว่าข้าวหุงนี่
เนาะ
ยังบ่ได้อันนี้คำตอบเด้อเพราะว่า
เราก็บ่ เว้าอีหลีเราก็บ่เคยกินเดะผัดเห็ดปวกน่ะ
เราบ่ได้
เราก็ได้กินมื้อนั้นเราก็ยังว่าแซ่บ
เอาก็แซ่บขนาดพี่อุ้ยเราก็ยังว่าโอ๊ย
อืม
แกงนี่บ่ได้โทรผัดเราก็ยังว่า
แม่น ผัด
เออ
ผัดร้อนร้อนแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนร้อน โอ้ คักอีหลี
ข้าวสวยนั่นเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเอานำเอื้อย
ไปพี่น้องล้างเห็ดก่อน
คันได้ก็เดี๋ยวเราก็จั่งสิ
เดือดเพื่อๆค่ะเดี๋ยวต้มเย็นน้ำก่อนนะคะพี่น้อง
บ่ต้องต้มเฮิงนะเฮ้ย เขาว่าพอแล้ว มันบ่ได้ขมหน่อไม้นี่ฮะ
เอาเงียบน้ำบ
ข้าวไก่แต่หุ้งแล้วมาไก่
่ แค่กับพ่อนี่ฮะสิมาแกงใส่เห็ดปวกพวกนี้คุณพี่น้องเลย
เอาใส่ละของซื้อบางที
ใส่ละเฮ้ย ของซื้อเอามาให้พี่ใส่
ของแกง เราซื้อเครื่องแกงในรถพ่วง
อืมอย่านางค่ะ แล้วก็ใบหมกบวบมา
อืม
ต้มน้ำก่อน
แกงหน่อไม้อีกบ่
เดี๋ยวครับไปกินแล้ว
อย่าพากินอิ่มเด้อ
ทอง ทองทอง
น้ำกินจานนั่นแหละสีห้องจน
อืม
ปอกไหม
บอกเถอะว่า เราซื้อเครื่องแกง
แกงตลาดน้อยเครื่องผูก ตลาดพุ่มพวง มันมันน้ำมันเปลือกมันได้เธอ มึงเนี่ยมันเน่ามาเลย
เศร้าบ่อัด
บ่ใส่เนาะเฮ็ดพวกนี้บ่ใส่ มันเน่าแล้วสิเอาแต่อย่านางเด้อเธอบ่ใส่แล้วมันเน่ามาแล้ว เฮ็ดฮอนที่อันมาเนี่ยนี่แหละ เออก็ยังพอได้ใส่อยู่
เอาแต่หมึกอื้อนั่นแหละ
เพราะว่าเฮาไม่ใส่เฮ็ดปวกเราบ่ต้องใส่มันดอกเฮ็ดหูหนูหูหมานี่
ใช่แล้วนะเฮ้ยใจสื่อมากแหละ
บ่มันบ่เป็นตาใส่ เขาก็เน่าแล้วเน่าอีกเขาก็ยังเอามาขายอยู่เนาะ อ่างทางใจ เบิ่งแน่นะนี่สิไผสิกินได้ ควายมันก็บ่กินได้แบบนี้นะ
เก็บเอาของตุยๆดีกว่า
อืมเส้นอย่านางเอาไป
นี่วรยานาง
โอ้ย
อืม
ตำข้าวเบือเรามาเกลือลูกเนี่ย เดือดแล้วค่ะเดือดเพื่อบแล้ว
พอแล้วแหละ
เราจะได้ยินน้ำแล้วแหละ
ยินรู้นะพ่อแหละ
กินหรือยัง
หน่อไม้มันบ่ได้ขมหน่อไม้นี่ฮะ
รอ ตัวเอ้ย เปิดหน้าให้หนูแน่
บอกนางธรณีนะเด้อ
ออกเด้อนางธรณี
อืม พุ่นแหล้วอยู่พุ่นบ่าวเอื้อ
ออกน้ำฮ้อน เออออกแล้วหกโลด ฮ้อนเด้ นางธรณีก็เสียงใหญ่เด้อ
ลบใหญ่ใส่นี้เด้อแม่นางธรณีเอ๋ย
นะพอนี่รีบๆผัดลวกไก่อยู่ตลาด
ลูกหลานนี่ยำฮ้อนเด้อ
ออกแล้วหกโลดเออ ออกแล้วได้
อืม เพิ่นแล่นหนี้แล้วแหละ
นางธรณียังสิมาอยู่กี่สี
เอาน้ำมันก็ไหลลงพื้นดินพุ่น
แม่ธรณีเพิ่นสิบ่มาอยู่ดอกแถวนี้
นางแม่นะแม่ธรณีเพิ่นอยู่ข้างล่าง
ล้างก่อนนะ
เจ้านั่นเฮ็ดของขอยเบิ่ง
เราก็จะทำการแกงพี่น้องยินน้ำเรียบร้อยแล้ว
เจ้าน่ะแกงได้ไหมขอเบิ่งหน่อยหน่อยสิ
อืม
น้ำ
อืม โอ้ยฟ้าหมอกันเลิกๆยามัน ตามกระเบือต่อค่ะ
ยังบ่แหลกอยู่บ่
บอเอา เด็ดเอามาล่าง
หกหน่วย
ตายโลดล้อนั่นจักหน่วยสิบหกหน่วย
โอ้ย
ใส่ล้อสิบหกหน่วย
ค่ะ
<laughs>
อืม
จักไปสิแสบหยังกับบ่ฮู้ดอก
ยำสันดะ
<coughs>
เก่งลงมาในเมื่อยสุดนี่คือตำกระเบือค่ะ
เฮ้ยสรุปเม สรุปเมเซียวเฮามาบ่ล่ะ
จักนางบริตอบ
โอ้เอาโลด
อืม
แล้วบ่รับบ่
นางตอบแต่ว่าได้เฮ็ดปวกขาวได้ใส่มาใส่
น้ำไม่กินเขียวเลย
ก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะพี่น้องคะเพื่อเห็ดจะสุกเนาะแห้งนางตุยๆไปแห้งขยาน เบื่อเราต้องใส่ไว้ให้มันมันบ่เปื่อยดอกเห็ดนะ
พี่อามี่บอกว่ากล้องบาริโอ ซัดแจ๋วเลยเพิ่นว่า
ไอโฟนเนาะ <laughs> ชัดเลยเห็นทุกลูกคุมคนมาเลยสิ
ซัดแจ๋วเลยดี อืม
อ่าเด็กคือ
มาเด้อทุกคนพี่อามี่มาเด้อกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปลวก
พี่อามี่ฝากแว่นมาให้แล้วใส่แว่นไปหาเห็ดให้สิมานบ่
เอาบ่
อืม
อืมสิฮอดละบ่ฮอดละบ่ฮอดมื้อใด
จาก
เสียว
สิฮอดมือใด
ได้แว่นตากันแดดมากเลยเด้อ
ป้าดอกในใส่บดเพอเวอร์
อามี่
วันนี้เราเสนอเมนูแกงหน่อไม้เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงน้องใส่เห็ดปวกแล้วพี่น้องเห็ดปวกใหม่ๆสดๆเลยนี่นะ
อันเก็บก็เก็บเอาอยู่เด้อัน
เออ
ข้างมองเจ๊ตุ้ยอันอาบน้ำเนี่ย
เห็ดเปลือกเบาเอื้อ
เห็ดปวกเบาเบา
ของเจซีกะลิโอนะซื้อเอาน้ำพอใหญ่หมอลำ
มาลำ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
อ้ายอ้ายยังนะ อ้ายนุกกระจอก
พอใหญ่กัน นักน้องจันทจรมาได้มากค่ะน้องจันทจรไปเกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงสิเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆเงินเดือนออกนางว่า
น้องจันทจรบ่ได้มา
จ้า
อยากกินเด้
เดี๋ยวรอใส่ข้าวเบื่อก่อนพี่น้องแป๊บนึงจะใส่ให้บ้าเอื้อสักเพิ่นว่าอยากใส่ ก็ได้ซื้อเขาแหละ ส่วนเฮ็ดอันนั้นห้าบ่อ้าว
ข้าวเบื่อน่ะใส่ป๊าดเต็มหม้อ เต็มหม้อจอก้อเลย
เพื่อใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อกับคุณอวยหลัวอยู่ดอกเนาะค่ะ เฮาสิมาปรุงซะก่อนเนาะบ่ฟ้าวใส่ข้าวเบื่อเท่าใด
เอา
เออเดี๋ยวก่อน
ใส่ข้าวเบื่อก่อนแล้วเนาะ อืม เฮาตำละเอียดเลยนะคะว่าละเอียดแล้วนะคะซ้ำบดเลยนะคะ
สร้างในกินยังก็ค่าแขวนี่
สิขึ้นสวรรค์อีกมื้อใด
บ่ฮู้คือกัน
จะบ่ต้องถามดอกเฮ้ย เจ้าบ่ได้ไปดอกคันเข้าไป
<laughs>
รถมันติ่ม
เฮาอยากไปขูด
น่าจะว่าเขานั่งรถสาธารณะ
นอกจากว่าเจ้าสิขี่รถจักรแม่งขึ้นไป
เมื่อยแต่สิส่วนล่ะ
ต้นไผ่
เพื่อนเจ้า
ส่วนไผบ่
โอ้ยน่าสู
โอ้เพื่อนจึงฮอด
มึงใจนั่งเนาะ แต่หากกับบอกไก่ทำบ้านเพิ่น
ขนาดแม่เสี่ยวมาลาบอกส่วนแล้วส่วนอีก บ่ได้ไปจักเทื่อแล้วอะ ยามส่วนบ่ไปแล้วอะ
ถ้าสิใส่ปลาแดกตอนน้ำอยู่บ่
ใช้ปลาแดกขวดนั่นเฮ้ยบ่ต้องใส่ดอกปลาแดกตอนนะ
เห็นว่ากันได้
เดี๋ยวแดกน้ำนะ
ใช้ตัวใด
ฟ้าแดง
แดงได้มีซองแดงเฮ้ย
แดงนอกนี่
แดงนอกนี้เอามาเนี่ยเอานะ
ของน้ำกับฟ้าแดงเด้อ
ฟ้าแดงมาสวยละ ลงไปล่างในหม้อ
พี่คิวบอกว่าปลาแดกน้ำดี ตั้งชื่อให้ได้เรียบร้อยชื่อก็
นะ ปลาแดกน้ำดี
อืมปลาแดกก็ได้
ต้องฝาแดง
ฟ้าแดงอีกได้เพิ่นก็ได้
ต้องฝาแดงใช่ไหม
ปลาแดกน้ำดี
อืม
คร
พี่คิวัตั้งให้
บ
ตั้งให้เตย
บ่ตั้งให้น้ำเด้
บอนา
ๆเอาบ่
น้ำเฮ็ดปลาแดกเด้ตอนนั้นแล้วหาว่า ถ้าปลาร้าขายเลยเซ่ ปลาแดกปลาร้าน้ำดีเพิ่นว่า
บ่าวน้ำสิเปิดบริษัทปลาแดกแล้วบ่
ปลาร้าน้ำน้ำแตก
อืม
ปลาปลาร้าน้ำน้ำดี
ปลาร้าน้ำดีฟ้าฟ้าแดงหรือฟ้าเหลือง
ฝาเขียวไปเลยจ้า
เฮาก็อยากซิมแหน่มันน้ำดีส่ำใดปลาแดกคือสิหอมเนาะ
ฟ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะแบบ สิบ่กินข้าวหลายสิกินแต่แกงหน่อไม้
เฮาห้องท้องไว้แล้วแล้วเฮาก็สิไปกินข้าวอยู่
อืม
เสียดายแต่เฮาบ่มีปลาคาเนาะ
โอ้ยแซ่บบ่แซ่บก็ให้มันรู้ไว้ติใส่เห็ดปวกก็
ใส่กระยาก
เป็นได
ตั้งกะตาหนึ่งพู้น
มันส้มมันขมบ่ หรือมันหืน
อันยามนี้มันจะขม
หน่อไม้บ่
อืม บ่ผักอันสะอม
ผักขะ ผักขะเจียผักขะ เอาใส่เพิ่มอันนี้น้ำนะคะ อืมเอานัวๆนะ แค่นี้แล้วแกงก็ใส่แต่ปลาแดกก็เป็นนัวแล้วก็จบนะคะ เกลือน้อยหนึ่ง
คืออันนั้น คือเม็ดน้อยหรือเม็ดใหญ่
อันนี้ใส่จักบวง
บวงหนึ่งก็พอ
เนี่ย
อืมพอพอมันสิเค็มรอซิมเอา
เอาเป็น เป็นนัวนี่เลยสิเข้มเป็นนัวมันก็นัวแล้ว
อ้าวแม่นบ่ <laughs> บ่เฮาคิดว่าเฮาคิดว่าเกลือเมื่อกี้นี้เฮาเข้าใจผิดก็ได้ยินว่าว่าเกลือเกลือเฮาคิดว่าเกลือ
น่ะ ก็เบื่อนอนก้นเลยเด็ดมันบริครบ
<laughs> อย่ากลัวเด้ ใส่เป็นงอกเข้าไปผัดยันเข้ม <laughs> มันใส่ปลาแดกมันว่าให้ใส่ให้ใส่ <laughs> โอ้ยอย่ากลัวเด้ อื
มื้อนี้ มื้อนี้ผักเพิ่นบ่ใส่เด้อเพิ่นสิใส่ตอนหน่อไม้เพิ่นว่ากับเห็ดปวก
ม
แมน
เพิ่นว่าย้านมันบ่เห็น
เราจะแกงหน่อไม้เน้นๆกับเห็ดปวกเน้นๆเห็นไหมทุกคน
ที่แล้วเนี่ยเอื้อซีก็สิไปเก็บเอาในข้างเรือนสิตุ้ย
โอ้
เห็ดแพมเพิร์ดเลย
ย น้ำลายแตก
เฮิงเลยได้เนาะเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี้
เฮิงละได เฮิงอ่ะเกือบเป็นเดือนแล้วมั้ง
ไว้ซ้ำเบิงดู
เฮาบ่ฮอดเดือนแล้วเฮาออกหน้ามือนั้นอ้ายว่าแกงกินแน่พุ่นว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่มือมือใดวะ
ลงบาท
ตั้งแต่มือโรงพยาบาลพู้ก็บ่ได้กินเลยเลย
มันคือเพชร
ตั้งแต่มือที่ได้กินอยู่หน้าเจ้าพุ่นบ่จัก
ทำไมเชื่อนั่นแสดงว่ามันจางเลย
แกงไม่ใส่รสดีเหรอ
หือ อุ้ยเค็มแท้พอ
มันสิเข้มเธอ
เค็มแท้ตัวนี้
อืม ปลาแดกปลาแดกในเซียวก็บ่ธรรมดาเด้อ
แต่ว่าน้ำ
ไปเด็กบ่น้ำได้ผ้าแดงตัวนี้นะ
เออปลาแดกบ่อน้ำปลาแดกน้ำดีนะลืม
อืม
ป๊าดตอนเฮ็ดมึงนี่สะออนเด้
เต็มหม้อพี่น้องพวกอ่างทางใจ
ใส่แล้วมันซิมึงดู
คือเอาไปละลายเฮ้ย
มาเด้อให้ฟรีเด้อ
ซีมไปได้ไปกระจ่างเลยเฮ้ย
ใครอยากก็เอาถ้วยมาเด้อ
มันบ่นัวแล้วเอ้ยแล้วเบิ่งแล้วมันบ่นัวแล้ว
คนละถ้วยละถ้วย
น้ำยาทางเข้ากับเขียวอยู่ไหน เอา
ซิมดูบ่าวเอื้อ
คนก่อนนะคะ ยังจางอีกอยู่บ่ ปลาแดกอยู่บ่
เป็นยังไงบ่าวเอื้อ
ข้าวเบื่อยังบ่ทันยังคิ้วยังคิ้วข้าว
จ้างบ่
ยังคิดว่าเบื่ออยู่จังหน่อย
เบื่ออยู่
ให้หม้อมันโพดก่อน
ก็บ่จางได้ล่ะ
ง่ายละบ่
ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ นะรอให้ข้าวเบื่อสุกกัน เพราะว่ายัง้
โอ ยขาจ่องมาเลย
มันยังยังได้กินข้าวเบื่ออยู่
บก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 
อืม
สุกท้ายแล้วนะสุกท้ายแล้วนะ อืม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  แซ่บก็แซ่บไปกิน แต่ว่ามันบ่อยากขุ่นปานใดเฮา
เห็ดปวกก็จะแม่นหวาน
เฮาแกงนี่อยากเป็นน้ำเพราะว่าเฮาอยากซดน้ำ
พอดีเฮาอะ
นะเพราะว่าหัวตอนมันกับบักลายหนึ่ง
ถ้าเบิ่ง
พร้อมเสิร์ฟจ้า เอากระโตกมา
จ้าอุ้ยอุ้ย
โอ้ ยร้อน
เอาไปเอาเบิ่งนะ
อืม ตักเลยจ้า
มาเอ้ย แกงหน่อไม้เราก่อน แล้วเห็ดปวกสักหน่อยหนึงมาใส่แกงหน่อ้ไม้
โอ ทุกคน มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าแกงหน่อไม้กินได้กินง่ายนะคะ ใส่เห็ดปวกเน
มันบ่ได้หลายดอก้
นๆเลยค่ะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกก็ได้อยู่
หน่อไม้ให้ก็ทุบเอาเลยนะคะ
มีแต่บา
ทุบๆ เอาเลย
บ้าเน่าทิ่มมันสิดอก
กินให้จุใจไปเลย
หึบ่เห็นบ่เห็น
ของแซ่บเด้อนี่เด้อ
เห็ดปวกนี่
โดนแล้วเราไม่ได้กินเนาะ
อืมเฮิงเราบ่ได้กิน
แล้วหัวนะตัวโตคือได้ตัว
ก็จะตักสองถ้วยนะคะ
เห็ดตาบนะกำลังออกเห็ดตาบ เออได้ล้างมือกินกัน ล้างมือกินแกง
เตรียมแล้วจ้าเตรียมแล้วจ้าเสร็จแล้วเด้อค่ะลูกเด้อแม่ใหญ่สินการ
ไม่เชียวลูกเด้อไม่เชียว
พร้อมเสิร์ฟแล้วได้
อืมเนี่ยตอน
คือเฮาว่าสิมา
ตอนนี้
เงิน
เทน้ำใส่ในเด้อ
โล
บงว่าสิพัด
กุ๊ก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 
นัดนั่งไว้เด้อบ่าวเอื้อ
น้ำเหรอ
อืม
ขอน้ำเหรอ
อื
อื
ม
ม ไว้ก่อนนี้
เว้ยนะ
แกงหน่อไม้
คุณนะ
ป๊าดยังอีกเครื่องหมอพี่น้องเอ้ย
เฮากะ
ปั๊บปั๊บไป หิวข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฮะสิเก็บภาพบรรยากาศไปที่พักข้าวนี่ละจ้า
เออครับ
พี่น้องติดตามทางช่องเบาเอือดตอนกินต่อเด้อจ้า
ติดตามช่องบ่าวเอื้อตอนกินเด้อครับ ไปแล้วพี่น้อง ยังไงก็ฝากช่องใหม่เราด้วยนะครับ ทั้งช่องใหม่ช่องเก่านั่นแหละครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปแล้วครับ สบายดีครับผม
สบายดี